อืม
ไม่เคยหยุดเลยแล้วก็บางทีแบบ ผมไม่รู้จะพูดแล้วดูเหมือนเราจะนั้นไปหรือเปล่านะก็แบบก็ train กับเทรนเนอร์กันตัวต่อตัวมาตั้ง
น่าจะ2-3 เดือนได้
เพราะเด็กผมพยายามจะปรับให้เขาเป็นนักมวยที่มีอาวุธหลากหลาย
อืมอืม
ในช่วงที่ผมบอกให้คนอื่นเขาหยุดเนี่ยเราซ้อมเลยเขาเด็กก็ซ้อมกับผมเขาเด็กไม่ได้กลับบ้านอะไรเลย
อืม ครับ อ่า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 เจอเฟอร์รารี่พี่หนึ่งคิดว่าหนักไหมยากไหม
คือน้ำหนักนี้ผมว่าต่อยกลางวันก็บีบเขานะ
บีบเขา
ผมคิดว่านะก็บีบเขาแต่เขาจะสูงกว่าเราหน่อยเขาจะเท่าชาโดเลยมั้งแต่ถ้าเรื่องหัวใจเราก็ไม่กลัวเขาอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าลูกฝีมือเขาก็ต้องยอมรับว่าหลังๆเขาเก่งขึ้นจริงๆ
อืม ครับผม
นะตอนไปอยู่แฟร์เทคเนี่ยเขาไปอยู่น้ำเลี้ยงที่ดีค่ายใหญ่ๆเขาก็เก่งขึ้นจริงนะเขาต้องยอมรับแต่ถามว่าแพ้ชนะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า อ่า
ผมรับได้ทั้งหมดแหละเพียงแต่ว่า ให้มวยมันออกมาดีแล้วกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วส่วนจะแพ้ชนะก็อยู่ที่เพราะยกห้าเราไม่ต้องห่วงว่าตะเภาแก้วไม่มีทางกรรมการเชิญลงแน่นอนยกห้าถ้าไม่ต่อยเพราะว่าไม่ใช่สไตล์เขา
เพราะไม่ถอยแน่นอน
ไม่ต่อยแน่อะไรเงี้ย
<laughs> เออ
แต่ว่าครับผมจะไปถามกรรมการว่า ถ้าเขาออกกฎมาอย่างนั้นน่ะผมไปถามกรรมการว่า
อืม
คุณก็อย่ามองว่าถ้ามวยยกห้าดูเป็นตัวแพ้ดิคุณห้ามมองให้มวยตัวนี้เป็นตัวแพ้
อืม อืม
ถ้าคุณมองมวยตัวนี้เป็นตัวแพ้ปั๊บเนี่ย
อืม
คุณก็ ต่อไปคุณก็ไม่กล้าจะ
จะเดิน
ใกล้เดินอีกใช่ไหมเหม
อืมอืมื
อนรอบที่ตะเภาแก้วเอ้ย เพชรบ้านไร่ชิงกับพอนุ่งเพชรเนี่ย
ใช่
เราเดินจนเราเป็นตัวแพ้ไงแต่จริงๆเราไม่ได้แพ้
อ่าอ่า กลายเป็นว่าเดินกลายเป็นตัวแพ้ซะอย่างนั้น
อะไรเงี้ยกรรมการต้องหยุดมองตรงนี้นะใช่ไหมล่ะ
อืม อืมครับครับครับ
ไอ้นั้นถอย
ให้ดูที่อาวุธมากกว่า
ให้ไอ้ตัวนั้นถอยอะไรเงี้ย
อืมอ่า
ผมว่าตรงนั้นน่าจะนั้นมากกว่าก็ผมว่าเกมสนุกแหละแต่ว่า วันที่เสาร์อาทิตย์นี้ก็หลายคนเหมือนกัน
บุรีรัมย์ก็
เพชรโจจะขึ้นค่ายมวยผมก็ขึ้นได้เลยเพราะว่าน่าจะไปหมดทุกค่ายอ่ะ
ไม่มีใครอยู่ใกล้
ใช่ใช่ใช่
พี่หนึ่งไปไหนบุรีรัมย์หรือว่า
น่าจะอยู่ตรงน่าจะอยู่ที่ช่อง 7อะครับ
อ๋อไปถอนมงคล
ใช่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 
อ่า
ก็ยอมรับว่าเฟอร์รารี่ก็ดีขึ้นช่วงหลัง
โอ้ยเขาดีอยู่แล้วเขา
แต่ว่าพี่ก็ขุนมาเยอะเหมือนกัน
คือ
อาวุธเยอะขึ้นแน่
เราก็อย่ามองว่าเราซ้อมเดี๋ยวเขาเพื่อนเขาก็ต้องมาดีเหมือนกันถูกไหมเราก็ต้องทำให้เราดีที่สุดไปได้อะไรเงี้ย
แต่จุดเปลี่ยนน้ำหนัก
เวทน้ำหนักได้
ที่เป็นจุดเปลี่ยนได้
ก็ผมคือส่วนตัวผมไม่รู้ว่าตอนผมถามเคยถามชาโดชาโดเขาบอกว่าตัวเข้าเขาได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักเนี่ยบีบเขาหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่รู้เขาอาจจะทำน้ำหนักเก่งก็ได้แต่ว่า
อืม
เราเล็กกว่าแต่ว่าเรื่องเบียดผมว่าคนจัดประกบเขาก็โอเคแล้วล่ะเขาก็ทำออกมาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกมันจะช่อง 7มันจะเข้าข้างในได้ไหมสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ย้ายเข้าข้างใน
ใช่ไหม
เข้าไปสตูแต่จัดระบบปิดเหมือนเดิม
แต่ไม่มีคนดูใช่ไหม
ใช่ใช่
จำกัด 25 คนเหมือนเดิมเพราะว่าปีกองก็ย้ายออกมาอยู่อีกสตู
อ่า ทีมงานของนักมวยเข้าได้กี่คน
พี่เลี้ยงหนึ่งหัวหน้าคณะหนึ่งนักมวยหนึ่ง
สามคนอ๋อก็
แต่ศิวกรได้ไหมพี่
ได้แต่ว่าผมว่าเขาตัวเล็กกว่าเรานะผมว่าเขาคงไม่ต่อยนะในมุมผมนะ
เขาแล้วเสมอไหมเขาแล้วเสมอไหม
เสมอแต่ว่าผมดูเหมือนเขาตัวเล็กกว่าเรานะผมว่าศิวกรเนี่ย
เขาจะเล็กกว่า
เขาน่าจะต่อยสัก136 3 36 37
เขาแล้วชิงเข็มขัดเส้น
140ครับ
ตอนนี้ 40ยังทำได้ไหมครับ
140
ของเราทำได้ครับทำได้39ทำได้ครับทำได้
ก็ถ้าฟอร์มดีก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง40
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้า แต่ดูเหมือนผมว่าศิวกรเขาจะเล็กไปนะเขาจะเล็กไปในมุมผมนะผมว่ามันจะดูไม่มันจะดูเล็กไปหน่อยเพราะว่าถ้าศิวกรลงมา36เนี่ยผมว่า เขายังทำได้อะเรา36ทำไม่ได้
โอเคครับ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ